ว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปตามทิศทาง
ตั้งแต่ต้น อี พี อะเนาะทั้งสองคนนี้ก็ได้คุยกันในแชทเนาะเยซันกับเยองศาแต่เยซันเนี่ยไม่รู้ว่าคนที่คุยด้วยคุยแชทอยู่ทุกวันนั้นคือเยองศาคนที่เจอทุกเช้าเย็น เนาะเยซันก็คงคิดว่าเป็นแบบว่าเยพี่เอิร์ธเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ภูเก็ตซึ่งไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนแต่แบบเยซันแบบชอบไงที่เขาลงรูปใน ไอ จี ต่างๆที่แบบอุ๊ยคนคนนี้ลงโพสตลกดีนะแบบลงโพสน่ารักจังคิดได้ไงอา feel ชอบตั้งแต่ตอนแค่เขาโพสใน ไอ จี เนาะแล้วเยซันก็คือจีบในแชท เนาะเยซันเนี่ยจีบแรงมากคุณพี่ feel แบบชวนคุยสุดๆเยซันอะเลิศเกินแต่ประเด็นเยองศาก็คือตอนแรกก็ไม่อยากคุยแล้วแหละเพราะก็เห็นว่าเยซันนะเข้าใจผิดแต่ว่ามันก็อดใจไม่ไหวไงแกเยซันทักมาขนาดนั้นทักมาจีบขนาดนั้นเยองศาจะทนไหวได้ไง ก็ต้องตอบไงคะนี่พอตอบเริ่มตอบปุ๊บก็เป็นไงต้องคุยเรื่อยๆเนาะ feel แบบคือคนที่เราชอบทักมาเธอต้องคุยจริงๆถึงแบบคนที่เราชอบเขาจะเข้าใจผิดก็เถอะเนาะแต่แบบตอนนั้นคือคุยไปก่อน <laughs> เนาะโอกาสมันมาแล้วว่าโอกาสได้คุยกับคนที่เราชอบคุยคุยไปก่อนเยองศาเดี๋ยวค่อยไปอธิบายให้เยซันเข้าใจเนาะถ้าเขาชอบเราแล้วเนี่ยเออถ้าเขารู้ว่าเป็นเราที่เจอเช้าทุกเช้าเย็นเนี่ยเออมันอาจจะแบบไม่มีอะไรก็ได้องศาคุยไปก่อนแล้วฉันชอบมาก feel แค่คุยแชทแต่แบบภาพมันฉายมาให้ดูว่าเฮ้ยเขานั่งคุยกันอยู่อ้าว feel อยู่แบบบนดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยตอนเยซันซบ <laughs> คือแค่คุยในแชทแต่แบบภาพอะเขาฉายเอ้ยเยซันกำลังซบเยองศาอยู่ แล้วชุดคือชุดเจ้าหญิงมากชุดสีขาวแต่งตัวน่ารักน่ารักเนาะแล้วกลายเป็นแบบเยองศาแต่งหน้าในตอนที่แบบเป็นภาพฉายอย่างนั้นแต่ชีวิตจริงเยองศาคือไม่แต่งหน้า feel แบบ multiverse เจ้าหญิงสุดๆแล้วต่อมาก็จะเป็นการเลือกชมรมใช่ไหมแล้วคราวนี้จ่าเยพี่ลูน่าก็เปิดมาว่าจะเอาชมรมดาราศาสตร์เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งชมรมดาราศาสตร์เนี่ยเป็นชมรมที่เขาพูดกันให้แซดว่าเป็นชมรมที่มีอาถรรพ์คือถ้าใครอยู่ชมรมนี้คือต้องมีบาดเจ็บอุบัติเหตุแบบความซวยจะเข้ามาเนาะเป็นชมรมอาถรรพ์ที่ทุกคนไม่อยากเข้าไปอยู่แล้วชมรมนี้ก็คือไม่ได้เปิดมาแล้วห้าปี ซึ่งยายพี่ลูน่าเอามาเปิดอีกรอบภายในปีนี้เนาะแล้วคนที่สนใจชมรมนี้ก็คือมีไงเยองศาแล้วก็เยจัน เป็นสองคนที่ตกหลุมพรางเข้ามาอยู่ในชมรมนี้แล้วก็บวกพี่ลูน่าอีกคนนึงซึ่งหมายมั่นตั้งตัวว่าเป็นประธานชมรมนี้เลยเนาะเป็นคนเอาชมรมนี้มาแล้วก็เอาแต่งตั้งตัวเองเป็นประธานชมรมแล้วก็มียายครูแบมแบมเป็นครูที่ปรึกษาชมรมนี้อ่ะพอชมรมเนี้ยมีสมาชิกอยู่สามคนใช่ไหมคือมันก็ไม่พอที่จะเปิดชมรมคือเราต้องหาสมาชิกคนที่สี่ซึ่งสมาชิกคนที่สี่นี้จะเป็นใครไม่ได้ก็ต้องเป็นยายเอลินค่ะ แล้วความพี่ลูน่านั้นไปตามตื้อยายเอลินให้เข้าชมรมมาแกมันน่ารักมากเลยเว้ย แล้วก็ขอชม costume ที่คาดหัวยายพี่ลูน่าหนูมีกี่สีอืมหนูมีกี่สีตั้งแต่ อี พี หนึ่งอ่ะ character ของยายพี่ลูน่าเนี่ยคือจะต้องแบบเครื่องหัวต้องครบต้องมีที่คาดผมและมีปอยหวานจะงอยกุ้งออกมาเล็กน้อยนะแล้วก็ปล่อยผมอย่างนี้อืม ฉันชอบความคง character มากเออแล้วแล้วพอเครื่องหัวของยายเอลินคือต้องมีตลอดเอาคู่นี้เขาเป็นคู่พอเครื่องหัวกันหรือเปล่าเนาะยายเอลินก็จะมีอะไม่ที่คาดหัวที่มันจะเป็นลูกโลกกลมๆข้างบนไม่ก็เป็นหมวกอวกาศอะไรสักอย่าง ส่วนยายพี่ลูน่าก็เป็นนี่เครื่องหัวที่คาดผม หลากสีอ่ะคู่นี้เหมาะสมกันมากกิ่งทองใบหยกสุดๆนะแล้วความที่ลูน่าก็มาตามตือยายเอลินแหละมามาเข้าชมรมพี่เธอเนี่ยพี่เข้าใจนะเรื่องแบบเอเลี่ยนเนี่ยเธอไม่ได้คิดไปเองเธอไม่ได้บ้านะคือเหมือนแบบเข้าใจยายเอลินนะที่ยายเอลินสนใจเรื่องแบบเอเลี่ยนอ่ะพี่ลูน่าก็บอกว่าฉันเข้าใจอะทำพยายามทำความเข้าใจโน้มน้าวใจต่างๆใดๆจนยายเอลินเข้ามาอยู่ในชมรมดาราศาสตร์เป็นสมาชิกคนที่สี่เราก็ตัดมาตอนช่วงยายองศาก็เข้าใจยายองศานะคือแบบไม่อยากคุยต่อแล้วอะคือคุยต่อคือเหมือนเป็นคนอื่นอะประเด็นยายพี่เอิร์ธอะไรที่คุยที่เป็นยายพี่เอิร์ธที่คุยในแชทนะคือยายองศาคิดว่า ฉันเป็นคนอื่นนะอุ้ยแล้วซันชอบคนอื่นนะซันไม่ได้ชอบแบบว่าตัวตนของฉันก็พยายาม <laughs> จะแบบไม่คุยกับยายซันแล้วเอาโทรศัพท์ไปทิ้งเชิดใส่ เนาะพอตื่นเช้ามาปุ๊บรถถังขยะได้เอาโทรศัพท์ไปแล้วเรียบร้อย ตอนเช้าเพิ่งนึกได้ค่ะว่าอุ๊ยหรือฉันต้องคุยกับยายซันนะยายซันจะรอหรือเปล่าแต่ลืมไปว่าเมื่อคืนคือทิ้งโทรศัพท์ไปแล้วเรียบร้อยแล้วเชิดใส่ เนาะแล้วก็โทษอีกว่าเป็นอาถรรพ์ของชมรมดาราศาสตร์ชมรมดาราศาสตร์บอกฉันผิดอะไรฉันอยู่เฉยๆพวกเธอทำตัวเองเยองศาก็เป็นคนทิ้งโทรศัพท์เองเยองศาทิ้งโทรศัพท์ไปปุ๊บก็คือไม่สามารถตอบแชทเยซันได้เยซันก็มานอยอีกว่าทำไม เยเอิร์ธที่อยู่ในแชทยังไม่ตอบแชทฉันสักทีก็ feel นอย feel อยู่ดีก็นึกว่าเฮ้ยหรือเราโดนเทก็ไปโทษอาถรรพ์ชมรมดาราศาสตร์อีกเนาะว่าแบบเฮ้ยฉันซวยแน่ๆฉันโดนอาถรรพ์แน่ๆแล้วสองคนนี้ก็กำลังจะลาออกปุ๊บเยเอลินเข้ามาแล้วยายพี่ลูน่าก็เหมารวมเลยโอเคสมาชิกครบแล้วเปิดชมรมได้ไม่สนใจแล้วว่าใครจะลาออกฉันจะเปิดชมรมแล้วคู่ยายครู นิดากับยายครูแบมแบม <laughs> ฉันจิ้นคู่นี้ได้ไงก่อนฉันก็ไม่รู้ฉันก็จิ้นของฉันไปเรื่อยเธออย่าถือสาฉันแล้วคราวนี้พอตอนท้ายมาใช่ไหมอยู่ดียายองศาเนี่ยก็คุยกับเพื่อนอยู่ยายเจริญเอาของศักดิ์สิทธิ์มาให้เพื่อให้ยายองศาเนี่ยแคล้วคลาดจากเอออาถรรพ์ของชมรมดาราศาสตร์ใช่ไหมอยู่ดีพี่ต้นก็โผล่มาค่ะแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนเก่าของยายองศาฉันงงมากสองคนนี้ไปคบกันตอนไหนแล้วคนอย่างพี่ต้นนะแกแบบผู้ชายที่ผู้หญิงทั้งโรงเรียนหมายปองเคยเป็นแฟนกับยายองศาคือฉันอยากรู้มากเลยคู่นี้เขาคบกันได้ยังไงแบบจะมีย้อนหลังให้ดูไหม เออฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะต้นก็บอกยายองศาเป็นคนขอเลิกก่อน อุ๊ย ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเหตุผลเพราะอะไรแล้วคราวนี้ยายซันก็เข้ามาปึ้งแล้วก็เหมือนแบบตกใจว่าทำไมแบบไปคบกับยายพี่ต้นแล้วทำไมไปก็เหมือนตกใจแหละแค่เนี้ยแล้วก็จบ คือมันก็ไม่น่าตกใจสักเท่าไหร่ไหมหรือยายซันเนี่ยชอบองศาอยู่แล้วเลยแบบ เลยเลยแบบตกใจจริงๆแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ปกติก็คงไม่น่าตกใจสักเท่าไหร่หรือเปล่าอ่ะแล้ว อี พี หน้าก็ feel หวานฉ่ำทั้งสองคู่ เนาะความสัมพันธ์กำลังค่อยๆพัฒนา แล้วก็เห็นมีซีนล้มทับกันด้วยค่ะ อี พี หน้า และหนูว่าเยซันจะเริ่มชอบเยองศาแหละเนาะคือฉันต้องเป็น feel แบบว่าเยซันน่าจะตัดสินใจไม่ได้ว่าฉันชอบใครระหว่างพี่เอิร์ธที่อยู่ในแชทกับเยองศาที่เป็นตัวจริงชีวิตจริงที่ฉันเจอทุกวัน เยซันไม่ต้องตัดสินใจอะไรมากเลยลูกแบบไม่ต้องลังเลเลยว่าหนูจะเลือกใครคือเขาเป็นคนคนเดียวกันแล้วหนูจะเลือกใครก็ได้โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction recap แล้วก็เมาฉ่ำโอเคก็อย่าลืมติดตามการ reaction 23.5 องศาที่โลกเอียง อี พี สาม ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปนะคะทุกคนรอกันก่อนโอเคไม่มีอะไรมาก bye bye ไปนอนแล้วจ้ะ see you.